สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็นอ่าเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญพระเจ้าตากครับพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ ดูครับหลวงปู่ทิมปลูกเสกนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ ดูครับมีเส้นขีดอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมครับดูนะครับ สวยพี่หัวห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับ ดูขอบนะพี่ดูครับขอบตัดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหยดน้ำนะพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ อายุเก้าสิบหกปีนะครับ ปีหนึ่งแปดนะพี่สวยๆพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟปีหนึ่งแปดมีเส้นขีดนี้นะครับพี่ สวยพี่สวยเลยนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิตานะพี่เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงคุกลักนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับ เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เนื้อผงคุกลักนะพี่ผมเอา อ่า หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการเป็นนี่เป็นพระปิตาพี่เป็นพระปิตา น่าจะเป็นของหลวงพ่อทับนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นพระปิตาพี่ผมดูน่าจะเป็นหลวงพ่อทับนะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่ผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่สวยๆเดิมๆเอา ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระกุวัดพับนะพี่เขาเรียกพิมพ์วันทาเสมาหรือพิมพ์หันข้างนะพี่เก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิตาพี่เป็นพระปิตาหลวงพ่อทับนะพี่ดูครับ ดูครับเขาเรียกปางซ่อนหาปางซ่อนหานะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ มีจานด้านหลังนะพี่มีจานด้านหลังนะครับ เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ปีสองสี่หกหกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนเคลือบนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยบาทนะพี่เป็นพระขุนแผนเคลือบนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับผมเอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ น่าจะปีพศสองสี่แปดห้าไหมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่สวยมากพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นกะลาแกะนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ แกะเป็นรูปราหูนะเป็นของหลวงพ่อน้อยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับด้านหลังจะมีจานนะพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญพระอาจารย์ขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะครับ วัดนกกระจาบนะพี่สวยๆเดิมๆรายการนี้เอา เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดอันนี้เป็นเนื้อชุบทองนะพี่สวยๆเดิมๆปีศูนย์ห้าหลังสือมีเสาอากาศนะครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้ออ่าชุบทองแก่กรรมการนะพี่สวยๆเดิมๆพี่หน้าตาคมชัดเลยนะพี่ สวยเดิมมากพี่ดูครับด้านหน้าตัวทองนะพี่นิยมสุดเลยครับ ดูครับเป็นเนื้อชุบทองเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญพระพรหมมุนีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับปศสองสี่หกหนึ่งนะครับ นะครับวัดสุทัศน์นะพี่วัดสุทัศน์นะครับ หลังเป็นแบบนี้พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระลีลาเม็ดขนุนพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูครับรายการนี้เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับด้านหลังหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับอันนี้เขาเรียกเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะครับ พิมพ์สามเกอนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นของหลวงพ่อทานะพี่เป็นของหลวงพ่อทานะครับเป็นพระปิดตาสามเกลอนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากด้านหลังเป็นยันน้ำเต้านะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสวยๆน้ำเดิมเลยครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่สองสี่ไอสองห้าหนึ่งหกนะครับ ดูครับมีเส้นขนแมววิ่งรอบเลยพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่ออี่นะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่ออี่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับรายการนี้เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ ตอกเม็ดงาด้วยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่กิ่งดังนะพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นพระฤาษีนะพี่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะพี่ไม่รู้ที่นะพี่เอาสี่ร้อยพอพี่ เก่ามากพี่ไม่รู้ที่นะครับดูครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่ อันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะพี่ แต่เก่า มากเลยพี่มีจานที่ก้นด้วยพี่เอาสี่ร้อยพอพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จอาจารย์ฟั่นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จอาจารย์ฟั่นนะพี่ ลาภผลพูน อะไรนะพูนทวีไหมพี่ สวยมากพี่สวยมากใช่ใช่พูนทวีนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับหลวงพ่อเพชรเกาะพังงานนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับด้านหลังนะครับ ดูครับรายการนี้เอาห้าร้อยบาทพี่ดูครับมีเส้นขีดที่ศีรษะนะครับและตัวหนังสือจะเป็นผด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 นะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะพี่อันนี้เป็นอ่าหลวงพ่อทับนะพี่ใช่พี่เป็นหลวงพ่อทับนะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเขี้ยวแกะนะพี่เป็นเขี้ยวแกะไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวเสืออะไรนะพี่หรือว่าเป็นหมูตันหรือเปล่านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับแกะเป็นรูปเสือพี่เป็นของหลวงพ่อปานนะพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมครับพศสองสี่แปดสองนะครับ ดูครับเป็นบล็อกดอกจันโค้งนะครับพศสองสี่แปดสองนะครับ สวยเดิมพี่น่าจะมีสี่บล็อกนะพี่รุ่นนี้นะครับสวยๆเดิมๆพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะพี่วัดบางแหวนนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูครับ ปีสองพันห้าร้อยครับปีสองพันห้าร้อยผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ ฉายาเขาเหล็กนะครับหลวงพ่อลุ่ง รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่เก่าๆพี่ดูครับลงรักเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับเป็นพระสมเด็จ เก่ามากเลยพี่ดูครับลงรักเก่ามากเลยครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นกุไหนนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระอุปคุตโอ้ยเป็นพระอุปคุตนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับองค์นี้เป็นเนื้อออกสำริดเงินนะพี่ ดูครับเก่ามากพี่ดูครับเป็นพระอุปคุตนะพี่เป็นพระกุอยุธยานะครับ เอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อผางนะครับ ดูครับปีหนึ่งกว่าๆพี่เป็นรุ่นแรกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆหูกลางๆพี่แล้วมีเส้นหลังหูนะครับสวยเดิมพี่ องค์นี้เอา เอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อเดิมพี่ลงลาลงยาธงชาติพี่ลงยาธงชาติมีจานนะครับด้านหลังมีจานพี่ดูครับเห็นไหมพี่ด้านหลังมีจานนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาธงชาติเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยครับอันนี้เป็นเหรียญเนินบางพี่บล็อกอ่าบาขีดเห็นไหมบาขีดไหลจุดนะพี่ดูครับ สวยมากพี่ดูครับเห็นไหมมีเส้นขีดสองเส้นแล้วก็มีจุด อ่าเหมือนจุดไข่ปลาพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับยกช่อฟ้า ศาลาวัดเนินบางนะพี่สวยๆเดิมๆพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นฉายาเก้ายอดนะพี่ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะพี่ฉายาเก้ายอดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญนี้ไม่ทราบที่พี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมครับไม่ทราบที่นะพี่ขอบกระบอกนะพี่ ดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะพี่ต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษพี่นอนกล่องมาแบบนี้เลยครับเก่าๆเลยพี่ดูครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ดูนะครับ ดูครับ บล็อกเข็มด้วยนะพี่บล็อกเข็มนะครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ กล่องนี้เอา เจ็ดร้อยบาทพี่ยกชุดไปเลยเจ็ดร้อยบาทนะพี่ดูครับ ดูครับ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษมีเนื้อดินด้วยพี่เนื้อดินนะครับ เนี่ยพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าหมดนะพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ